ใครจะไปคิดว่าเสียงถังน้ำที่ลากครืดไปตามพื้นกระเบื้องจะกลายเป็นเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในบริษัทระดับพันล้าน พวกเขาหัวเราะเยาะเธอพูดเสียดสีพูดลอยๆเหมือนเธอไม่มีตัวตนทั้งที่เธอคือคนที่เห็นเบื้องหลังของทุกอย่างมาตลอดหลายปี เธอชื่อวารินหญิงวัยกลางคนผมแซมขาวใบหน้าเงียบขรึมไม่เคยยิ้มเกินความจำเป็นวารินทำงานเป็นแม่บ้านประจำอาคารสำนักงานใหญ่ของเครือเซราฟีนบริษัทเทคโนโลยีที่ก้าวไกลที่สุดในภูมิภาคและมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งกระด้างที่สุดเช่นกัน ในห้องประชุมกระจกที่แสงแดดส่องลอดเข้ามาวารินยืนอยู่มุมหนึ่งก้มหน้าถูพื้นด้วยผ้าขี้ริ้วที่เธอพับอย่างประณีตขณะที่เหล่าผู้บริหารระดับสูงพูดคุยกันเรื่องกลยุทธ์การปลดพนักงานอีกระลอก คนพวกนี้มันไร้ค่าอยู่แล้วเสียง CEO หนุ่มไฟแรงกล่าวพลางหัวเราะเบาๆปลดแม่บ้านพวกนั้นก่อนเลยประหยัดไปได้เป็นล้าน เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบโต๊ะกระจกมันสะท้อนกับผนังกระจกและลอยมาเข้าหูวารินอย่างชัดเจนเธอไม่ขยับไม่แสดงอารมณ์เพียงแค่หยุดมือชั่วครู่แล้วเริ่มเช็ดพื้นต่ออย่างสงบ แต่ไม่มีใครรู้ว่าภายในใจของเธอนั้นไม่ได้เงียบงันเหมือนแววตา ในอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมาขณะที่ทุกคนในห้องประชุมเดียวกันกำลังเตรียม present ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดประตูห้องเปิดออกอย่างเงียบงันวารินเดินเข้ามาในชุดสูทสีเทาเข้มไม่ใช่ชุดแม่บ้านที่พวกเขาเคยชิน ทุกคนหันขวับมองเธออย่างงุนงง ขออนุญาตค่ะเสียงของเธอนิ่งเรียบแต่เด็ดขาดดิฉันมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับบริษัทที่จะต้องแจ้งพวกคุณเดี๋ยวนี้ CEO เลิกคิ้วยิ้มมุมปากขอโทษนะครับห้องนี้สำหรับการประชุมผู้บริหารไม่ใช่ ดิฉันคือผู้ถือหุ้นใหญ่คนใหม่ของเครือเซราฟีนค่ะวารินวางแฟ้มลงกลางโต๊ะและตามอำนาจที่มีดิฉันขอประกาศปลดคุณจากตำแหน่ง CEO มีผลทันที บรรยากาศในห้องเงียบงันเหมือนเวลาหยุดเดิน ชายหนุ่มคนนั้นพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนคุณล้อเล่นหรือเปล่า ดิฉันไม่เคยล้อเล่นเรื่องอนาคตของบริษัทที่ดิฉันลงทุนมาทั้งชีวิต เธอหยิบรีโมทขึ้นมากดภาพเอกสารการซื้อขายหุ้นการถ่ายโอนสิทธิ์และหลักฐานการฉ้อโกงภายในปรากฏขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์ทุกใบเซ็นโดยคนที่นั่งอยู่รอบโต๊ะนี้เองคนที่ไม่เคยรู้ว่าแม่บ้านที่พวกเขามองข้ามมานานกำลังสะสมข้อมูลอย่างเงียบเชียบ เสียงหอบหายใจดังเบาๆหนึ่งในคณะกรรมการผู้สูงวัยยกมือขึ้นคุณคุณเป็นใครกันแน่ วารินเงยหน้าขึ้นเป็นครั้งแรกรอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปากของเธอดิฉันเป็นผู้หญิงธรรมดาที่คุณมองข้ามแต่ดิฉันคือคนที่สร้างบริษัทนี้มาตั้งแต่ก่อนคุณจะเข้ามา เธอหันไปทาง CEO และตอนนี้ดิฉันเป็นคนที่มีสิทธิ์ไล่คุณออกจากที่ที่คุณไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันมีค่าขนาดไหน ชายหนุ่มลุกพรวดแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไรเสียงข้อความจากโทรศัพท์ของสมาชิกบอร์ดก็ดังพร้อมกันบัญชีธนาคารรายชื่อผู้รับผลประโยชน์และเอกสารภาษีที่ดึงมาจากฐานข้อมูลลับถูกปล่อยเข้าสู่กลุ่มบอร์ดอย่างพร้อมเพรียง คนที่นั่งรอบโต๊ะเริ่มส่งสายตาหากันอึดอัดและตื่นตระหนก วารินพูดต่อด้วยเสียงสงบนิ่งฉันไม่ได้ต้องการแก้แค้นแต่ฉันต้องการยุติวงจรของความหยิ่งผยองความไร้มนุษยธรรมและการปกครองด้วยความกลัว เธอหยิบกล่องเล็กๆจากกระเป๋าถือแล้วเปิดมันเผยให้เห็นกุญแจตู้เซฟกลางบริษัทและ ภายในกล่องเล็กนั้นมีชิปข้อมูลขนาดเท่าปลายนิ้วซึ่งเป็นกุญแจเข้าระบบข้อมูลลับสุดยอดของบริษัทระบบที่ไม่เคยมีใครแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงได้สัมผัสวารินวางมันลงเบาๆบนโต๊ะประชุมเสียงกระทบกันของวัสดุโลหะกับกระจกสะท้อนในห้องเงียบๆอย่างเย็นเยียบแต่แรงยิ่งกว่าระเบิด ชิปตัวนี้บันทึกข้อมูลตลอดห้าปีที่ผ่านมาเธอพูดเสียงเรียบการยักยอกของฝ่ายบัญชีการรับสินบนในโปรเจกต์ภาครัฐการใช้แรงงานต่ำอายุในสายการผลิตนอกประเทศรวมถึงการดักฟังภายในระหว่างพนักงานระดับล่าง บอร์ดหลายคนหน้าเสียสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนจากความงุนงงเป็นความหวาดกลัวอย่างชัดเจน ชายชราผมขาวซึ่งนั่งอยู่หัวโต๊ะขยับแว่นช้าๆก่อนพูดขึ้นคุณวารินถ้าคุณมีข้อมูลทั้งหมดนี้ตั้งแต่แรกทำไมเพิ่งเปิดเผยตอนนี้ วารินเงียบไปชั่วครู่เธอกวาดตามองผู้คนในห้องอย่างพินิจ เพราะฉันเฝ้ารอวันที่บริษัทนี้จะยอมเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองแต่ก็ไม่เคยมีวันนั้นวันที่พนักงานแม่บ้านถูกตะคอกเพียงเพราะน้ำหกวันที่พนักงานหญิงโดนลดตำแหน่งหลังลาคลอดวันที่ผู้อาวุโสถูกกันออกจากการตัดสินใจเพราะไม่เข้าใจเทคโนโลยีฉันเห็นทุกอย่างผ่านการเช็ดโต๊ะผ่านการเก็บเอกสารที่เขียนผิดวางทิ้งผ่านเสียงโทรศัพท์ที่หลุดจากลำโพงเมื่อไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่ตรงนั้น เธอเดินช้าๆไปรอบห้องเหลือบมองสมาชิกบอร์ดแต่ละคนคุณคิดว่าฉันไม่มีตัวตนแต่มันทำให้ฉันเห็นภาพทั้งหมดโดยไม่มีใครปิดบังและที่สำคัญไม่มีใครระวังตัวต่อหน้าคนที่พวกเขามองว่าไม่มีค่า CEO ที่เพิ่งถูกปลดเริ่มเสียงแข็งนี่มันการปฏิวัติคุณไม่มีสิทธิ์ลากชื่อเสียงของพวกเราลงไปแบบนี้ วารินหันไปมองเขาด้วยสายตานิ่งสงบฉันไม่ได้ลากอะไรลงฉันแค่เอาความจริงออกมาให้แสงเห็น ประตูห้องเปิดอีกครั้งคราวนี้เป็นกลุ่มพนักงานระดับล่างที่ยืนต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบชายหนุ่มหญิงสาวในเสื้อโปโลยูนิฟอร์มบริษัทที่ไม่มีใครเคยเชิญเข้าห้องประชุมนี้มาก่อนสีหน้าของพวกเขาไม่ใช่ความกลัวหากเป็นความสงบอ่อนโยนและความหวัง พวกเขาคือเสียงของบริษัทที่แท้จริงวารินกล่าวพลางโบกมือให้ทุกคนเข้ามาพวกเขาไม่มีหุ้นไม่มีตำแหน่งแต่พวกเขาคือแรงที่ผลักบริษัทนี้ให้เดินหน้าทั้งกลางวันและกลางคืน หญิงสาวคนหนึ่งในชุดฝ่ายทำความสะอาดยกมือขึ้นเธอดูอายๆแต่ตัดสินใจพูดคุณวารินเคยบอกพวกเราว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากเสียงตะโกนดังที่สุดแต่มักเริ่มจากคนที่ฟังเงียบที่สุดตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง เสียงกระซิบของผู้บริหารเริ่มดังขึ้นเธอวางแผนเรื่องนี้มานานแค่ไหนกันแน่ใครอยู่เบื้องหลังเป็นไปไม่ได้ข้อมูลพวกนั้น วารินยิ้มบางๆบางครั้งการฟังคือการวางแผนบางครั้งการเงียบคือการรวบรวมพลังและบางครั้งการถูพื้นก็ทำให้คุณเห็นมากกว่าคนที่นั่งอยู่ในห้องประชุม ชายชราหัวโต๊ะพยักหน้าช้าๆอย่างยอมรับแล้วคุณจะเอายังไงต่อจากนี้ ฉันไม่ได้อยากนั่งเก้าอี้ CEO เธอตอบทันที แต่ฉันอยากให้บริษัทนี้เริ่มต้นใหม่ ด้วยโครงสร้างที่ฟังเสียงพนักงานทุกระดับโครงการฝึกอบรมภาวะผู้นำใหม่สำหรับผู้จัดการทุกคนและการตั้งคณะกรรมการจริยธรรมที่มีตัวแทนจากพนักงานจริงๆไม่ใช่แค่รายชื่อสวยงามในรายงานประจำปี เธอหันไปมองชิปข้อมูลที่วางอยู่กลางโต๊ะและถ้าไม่มีใครเห็นด้วยฉันก็จะปล่อยข้อมูลนี้สู่สาธารณะในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง ห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบของความไม่เข้าใจหรือความตื่นตระหนกมันเป็นความเงียบของการประมวลผลบางคนเริ่มมองหน้ากันบางคนถอนหายใจยาวบางคนถึงกับหลุบตาลงเหมือนยอมรับ แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากปลายโต๊ะ คุณวารินเป็นเสียงของผู้ช่วยเลขาอาวุโสคนหนึ่งเธออายุราวสี่สิบใบหน้าเรียบร้อยสีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจปิดบังได้ดิฉันอยากร่วมมือค่ะ วารินพยักหน้าช้าๆสบตาหญิงสาวผู้นั้นด้วยแววตาเข้าใจดีค่ะเพราะนี่ไม่ใช่การโค่นล้มแต่เป็นการฟื้นฟู และในขณะที่บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างช้าๆประตูอีกด้านก็เปิดออกอีกครั้ง ประตูบานนั้นเปิดออกช้าๆพร้อมกับเสียงรองเท้าหนังเดินกระทบพื้นห้องประชุมหญิงสูงวัยในชุดสูทเรียบหรูปรากฏตัวขึ้นเธอมีแว่นตากรอบทองเส้นผมสีเงินที่เกล้าไว้อย่างเรียบร้อยและเอกสารหนาเตอะในมือเสียงซุบซิบในห้องกลับมาอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยคำถามบางคนจำเธอได้บางคนไม่แน่ใจ วารินหันไปมองเธอแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นิ่งแต่แฝงความเคารพนี่คือคุณอรุณาอดีตรองประธานบริษัทก่อนที่เธอจะถูกบีบให้ออกจากตำแหน่งเมื่อสามปีก่อนเพราะเธอค้านโครงการร่วมทุนที่ทุจริต คุณอรุณายิ้มบางๆและเดินมาวางเอกสารตรงหน้า CEO ที่เพิ่งถูกถอดถอนคุณรู้ไหมว่าในตอนที่ฉันถูกขอให้ออกฉันไม่ได้รู้สึกเสียใจเพราะฉันรู้ว่าสักวันจะมีคนกล้าทำในสิ่งที่ฉันไม่มีโอกาสทำให้สำเร็จและวันนี้ฉันเห็นมันเกิดขึ้นแล้ว ชายหนุ่มมองเอกสารอย่างไม่เชื่อสายตาข้อมูลการโอนเงินที่เขานึกว่าปกปิดอย่างดีปรากฏอยู่ตรงหน้าพร้อมลายเซ็นของเขาและผู้เกี่ยวข้องทุกคนไม่มีอะไรให้ปฏิเสธได้อีก วารินกล่าวต่อระบบเดิมกำลังพังลงและเรามีโอกาสจะสร้างระบบใหม่ระบบที่ไม่ได้ยืนอยู่บนความกลัวแต่บนความรับผิดชอบและความเข้าใจ ชายอีกคนหนึ่งในบอร์ดผู้ซึ่งก่อนหน้านี้เคยพูดน้อยที่สุดยกมือขึ้นเบาๆผมอยากฟังรายละเอียดของโครงสร้างใหม่ที่คุณเสนอไม่ใช่เพราะกลัวชิปนั่นแต่เพราะผมเชื่อว่าเราเดินผิดทางมานานเกินไปแล้ว วารินพยักหน้าขอบคุณค่ะท่านเป็นคนแรกที่พูดสิ่งนี้ออกมาตรงๆเธอเดินกลับไปที่ปลายห้องกดรีโมทอีกครั้งหน้าจอเปลี่ยนเป็นแผนผังโครงสร้างองค์กรใหม่สีสดใสปรากฏขึ้นแสดงถึงการมีส่วนร่วมของแต่ละแผนกแต่ละตำแหน่งเส้นเชื่อมโยงถูกออกแบบไม่ให้เป็นลำดับชั้นแบบเก่าอีกต่อไปแต่เป็นแบบเครือข่ายที่ยืดหยุ่นได้และสามารถส่งเสียงขึ้นไปถึงระดับสูงสุดได้โดยไม่ต้องผ่านการกลั่นกรองของผู้จัดการที่อาจมีอคติ โครงสร้างใหม่นี้จะเริ่มทดลองในสามแผนกก่อนโดยมีคณะกรรมการพิเศษที่รวมทั้งผู้บริหารเก่าพนักงานใหม่และคนที่เคยเป็นเพียงเสียงในเงามืดเหมือนที่ฉันเคยเป็นน้ำเสียงของวารินหนักแน่นขึ้น หญิงสาวจากฝ่ายบัญชีที่เคยถูกละเลยจากการประชุมใหญ่ยกมือขึ้นถามเสียงเบาแล้วพวกเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะได้ผล คุณจะไม่รู้จนกว่าคุณจะลองวารินตอบแต่มันจะไม่มีวันได้ผลถ้าคุณไม่กล้าพอที่จะเปลี่ยน ภายในห้องประชุมมีความเงียบอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นความเงียบที่เปลี่ยนแปลงไปมันเต็มไปด้วยความคิดพิจารณาและรอยร้าวของอำนาจเดิมที่เริ่มปรากฏให้เห็น เสียงโทรศัพท์จากมุมห้องดังขึ้นเป็นสายตรงจากที่ปรึกษาทางกฎหมายของบริษัทมีคนเดินไปรับและฟังอยู่นานก่อนจะหันกลับมาและพูดเสียงดังฟังชัดศาลรับฟ้องคดีทุจริตภายในแล้วตามข้อมูลจากชิปของคุณวาริน ไม่มีใครพูดอะไรผู้บริหารหลายคนหลุบตาลงบางคนถอนหายใจเงียบๆบางคนลุกขึ้นจากที่นั่งอย่างช้าๆราวกับแบกรับน้ำหนักของปีที่ผ่านมาทั้งหมดไว้บนบ่า วารินหันไปมองพวกเขาคุณไม่ต้องกลัวการล้มลงแต่คุณควรกลัวว่าคุณจะล้มแล้วไม่ยอมลุกขึ้นใหม่ด้วยวิธีที่ดีกว่าเดิม บานหน้าต่างเปิดออกลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นของฝนที่เพิ่งหยุดตกและเสียงของเมืองที่ยังคงคึกคักเหมือนเดิม ฉันไม่ต้องการให้ใครจำชื่อฉันวารินพูดเบาๆแต่ชัดเจนฉันแค่อยากให้พวกคุณจำว่าครั้งหนึ่งมีใครบางคนที่เคยเดินผ่านหลังคุณไปทุกวันโดยที่คุณไม่เคยหันมามองและเธอก็รักบริษัทนี้มากพอที่จะไม่ยอมให้มันเน่าเฟะต่อไป หญิงสาวคนหนึ่งในชุดยูนิฟอร์มด้านหลังสุดหลั่งน้ำตาอย่างเงียบๆเธอเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่ถึงปีไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเธอจะยืนอยู่ในห้องเดียวกับผู้บริหารและได้เห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นตรงหน้า คุณอรุณาหันไปมองวารินแล้วคุณจะอยู่ต่อหรือจากไป วารินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ วารินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกฉันจะอยู่แต่อยู่ในเงาเหมือนเดิม เพราะที่ตรงนั้นฉันเห็นทุกอย่างชัดเจนกว่าที่ใดเธอยิ้มบางๆและเสริมฉันไม่ได้ต้องการตำแหน่งฉันต้องการระบบที่ใครก็ไม่สามารถใช้อำนาจกลบความผิดของตัวเองได้อีกต่อไปและฉันจะเฝ้าดูให้แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจริง เสียงลมหายใจโล่งออกจากบางคนในห้องดังขึ้นอย่างแผ่วเบาคนหนึ่งกล่าวเบาๆว่าบางทีเราก็ควรฟังคนที่เราคิดว่าไม่มีอะไรจะพูดให้มากกว่านี้ วารินพยักหน้าแล้วก้าวถอยกลับจากจุดศูนย์กลางของห้องปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคำพูดบรรยากาศในห้องเหมือนคนละที่กับเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนคนที่เคยนั่งหลังตรงอย่างเย่อหยิ่งบัดนี้นั่งนิ่งราวกับกำลังทบทวนบทเรียนอันหนักหน่วงที่ได้รับ แต่ก่อนที่ใครจะได้เอ่ยอะไรต่อเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นจากด้านนอกเมื่อบานประตูเปิดออกก็ปรากฏชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดพนักงานไอทีเดินเข้ามาในท่าทางประหม่าเขาถือโน้ตบุ๊กไว้ในมือใบหน้าแสดงออกถึงความลังเลแต่ตัดสินใจแล้ว ขออภัยที่ขัดจังหวะครับเขาเอ่ยเสียงเบาแต่มั่นคงผมชื่อเจษฎาผมเป็นคนที่ช่วยคุณวารินรวบรวมข้อมูลทั้งหมดบนชิปนั่นครับ เสียงอื้ออึงดังขึ้นอีกระลอกผู้บริหารบางคนเบิกตาโตบางคนถึงกับลุกพรวดจากเก้าอี้เจษฎารีบยกมือขึ้นผมรู้ว่ามันเสี่ยงแต่ผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วและผมไม่อยากเป็นแค่คนที่ซ่อนตัวอยู่หลังหน้าจออีกต่อไป วารินหันไปสบตาเขาและพยักหน้าเล็กน้อยเขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่เชื่อว่าความยุติธรรมไม่ควรถูกเก็บไว้ในแฟ้มลับหรือฐานข้อมูลที่ไม่มีใครเข้าถึงงอ ชายอีกคนหนึ่งในฝ่ายกฎหมายซึ่งเคยนิ่งตลอดการประชุมเอ่ยขึ้นนายรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่นายทำอาจเข้าข่ายละเมิดสัญญาความลับ เจษฎายิ้มบางๆผมรู้ครับแต่ผมก็รู้ด้วยว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยมันคือการละเมิดจริยธรรมของตัวเองมากกว่า วารินหันกลับมาทางบอร์ดนี่คือคนที่บริษัทนี้ต้องการไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าคนอื่นแต่เพราะเขากล้าตัดสินใจในวันที่มันง่ายที่สุดที่จะอยู่นิ่งเฉย เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังขึ้นช้าๆบอกเวลาบ่ายสามโมงตรงไม่มีใครลุกไม่มีใครพูดทุกคนกำลังคิดไม่ใช่แค่คิดเรื่องอนาคตของบริษัทแต่คิดถึงความเงียบที่ตนเองเคยสร้างขึ้นให้กับคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว ในมุมห้องพนักงานหญิงจากฝ่ายบริการลูกค้าซึ่งเคยถูกหัวหน้างานตำหนิเสมอยกมือขึ้นพูดเบาๆถ้าบริษัทนี้จะเปลี่ยนจริงๆขอแค่ให้พวกเรามีสิทธิ์พูดในห้องนี้อีกครั้งไม่ใช่เพียงวันนี้แต่ตลอดไป ชายชราผู้เคยเป็นหัวหน้าคณะกรรมการบริหารพยักหน้าเชื่องช้าเธอพูดถูกพวกเราควรสร้างพื้นที่ใหม่ให้กับเสียงใหม่ๆเสียงที่เคยถูกกลบด้วยอำนาจและตำแหน่ง วารินหันไปมองหน้าจออีกครั้งสไลด์สุดท้ายปรากฏขึ้นเป็นภาพของมือหลายมือจากพนักงานหลากหลายฝ่ายไม่ใช่แค่ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายที่มีเสียงในอดีตแต่มือของคนเก็บเอกสารคนรักษาความปลอดภัยคนในโรงอาหารและคนทำความสะอาด บริษัทไม่ใช่แค่ตัวเลขในงบการเงินหรือยอดผู้ถือหุ้นวารินพูดมันคือคนและเมื่อคนถูกมองเป็นแค่ต้นทุนบริษัทนั้นก็เริ่มสูญเสียหัวใจของมันไปทีละน้อย เจษฎาหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นเปิดอีกโปรแกรมหนึ่งเป็นระบบเสนอความคิดเห็นแบบเปิดที่กำลังจะทดลองใช้ผู้ใช้งานสามารถเสนอไอเดียรายงานปัญหาหรือเสนอแนวทางใหม่ๆได้โดยตรงไปยังคณะกรรมการพิเศษโดยไม่ต้องเปิดเผยชื่อหากไม่ต้องการ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากอีกมุมของห้องแล้วถ้าข้อมูลถูกรั่วอีกล่ะแล้วถ้ามีคนใช้ระบบนี้เพื่อทำลายกันเอง เจษฎาตอบทันทีระบบไม่ได้ perfect ครับไม่มีระบบไหน perfect แต่ถ้าเราไม่ลองตั้งใจสร้างระบบที่โปร่งใสเสียทีเราก็จะอยู่ในวงจรเดิมซ้ำไปซ้ำมา วารินเสริมและสิ่งสำคัญคือการสร้างวัฒนธรรมที่ทำให้ความโปร่งใสเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ข้อยกเว้น ผู้คนในห้องประชุมมองหน้ากันอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ด้วยความไม่ไว้ใจแต่ด้วยความรู้สึกใหม่บางอย่างที่ก่อตัวขึ้นเงียบๆในอากาศ อาจจะยังไม่ใช่ความเชื่อมั่นเต็มร้อยอาจยังไม่ใช่ความพร้อมจะเปลี่ยนทันทีแต่อย่างน้อยมันคือการเริ่มต้น เสียงฝนเบาๆกลับมาอีกครั้งนอกหน้าต่างมันไม่ใช่ฝนที่น่าหวาดกลัวอีกต่อไปมันคือเสียงของการล้างบางบางสิ่งที่สะสมมานานเกินไปและเมื่อใครบางคนเปิดหน้าต่างออกอากาศสดใหม่ก็ไหลเข้ามาแทนที่กลิ่นอับในห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจและความเฉยชา ไม่มีใครลุกออกจากห้องนี้เหมือนเดิมอีกเลย วารินก้าวออกจากห้องประชุมเงียบๆท่ามกลางสายตาหลายสิบคู่ที่จับจ้องมาที่เธอราวกับเพิ่งได้เห็นเธอเป็นครั้งแรกไม่ใช่ในฐานะแม่บ้านที่เดินเช็ดพื้นแต่ในฐานะผู้หญิงที่ปลุกให้คนทั้งบริษัทตื่นขึ้นจากความเฉยชา บันไดหนีไฟซึ่งเคยเป็นทางเดินเงียบเหงาของเธอบัดนี้กลับเป็นเส้นทางที่ทอดไปสู่อนาคตใหม่เสียงรองเท้าของเธอกระทบกับเหล็กทีละขั้นเหมือนเสียงนาฬิกาที่เริ่มเดินอีกครั้งหลังจากหยุดไปนาน ในลิฟต์มีเพียงเธอกับเงาสะท้อนของตัวเองบนผนังสแตนเลสเธอมองสบตากับภาพนั้นแล้วหัวเราะในลำคอเบาๆไม่ใช่หัวเราะเยาะแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เพิ่งเห็นอดีตของตัวเองโบกมือให้แล้วหายลับไปอย่างสงบ ข้างล่างพนักงานหลายคนยืนรอเธออยู่โดยไม่ได้นัดหมายบางคนยิ้มบางคนตบมือเบาๆโดยไม่ต้องมีใครเริ่มพวกเขาเดินเข้ามาหาเธอทีละคนเหมือนเข้าแถวเพื่อขอบคุณใครบางคนที่พวกเขาเคยมองข้ามมาโดยตลอด ชายวัยกลางคนจากแผนกขนส่งยื่นดอกกุหลาบขาวให้เธอผมไม่รู้จะพูดยังไงดีครับแต่มันเหมือนเราได้บริษัทเราคืนมาแล้ว หญิงสาวจากโรงอาหารที่เคยพูดติดตลกว่าเธอเป็นเจ้าแม่ไม้ถูยิ้มทั้งน้ำตาหนูจะไม่ล้อใครที่ดูธรรมดาอีกเลยเพราะหนูรู้แล้วว่าความธรรมดาบางทีก็ซ่อนพลังมหาศาลไว้ในนั้น และเมื่อเสียงชื่นชมจางลงเหมือนคลื่นซัดฝั่งแล้วค่อยๆถอยวารินเพียงแต่พยักหน้าเธอไม่ได้กล่าวสุนทรพจน์ไม่มีคำพูดโอ้อาใดๆมีเพียงประโยคเดียวที่เธอกล่าวอย่างนุ่มนวล อย่ารอให้ใครมามองเห็นคุณก่อนที่คุณจะเห็นคุณค่าของตัวเอง นั่นคือคำที่ยังคงก้องในหัวของหลายคนอีกนานหลังจากนั้น หลายเดือนต่อมาตึกสำนักงานหลังเดิมยังคงตั้งตระหง่านแต่ภายในกลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงห้องประชุมที่เคยปิดแน่นถูกเปิดให้พนักงานทุกระดับเข้าร่วมการพูดคุยอย่างเท่าเทียมชื่อวารินกลายเป็นแรงบันดาลใจมีคำว่าระบบวารินเขียนอยู่บนบอร์ดของฝ่ายบุคคลหมายถึงกระบวนการรายงานปัญหาอย่างปลอดภัยและโปร่งใสที่เธอเป็นผู้วางหลักฐาน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหนหลังจากวันนั้นไม่มีการลาพักไม่มีจดหมายลาออกไม่มีโพสต์ใดๆในโซเชียลบางคนบอกว่าเธอไปทำงานอาสาสมัครบางคนเล่าว่าเห็นเธอเดินถือกล่องไม้ถูเข้าไปในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดห่างไกลและบางคนเชื่อว่าเธอกำลังเตรียมเปลี่ยนโลกใบต่อไป แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเธอเปลี่ยนบริษัทนี้ไปตลอดกาล วันหนึ่งในงานสัมมนาองค์กรชื่อดัง CEO คนใหม่ซึ่งเคยเป็นพนักงานระดับล่างในสายการผลิตได้ขึ้นเวทีและพูดถึงวารินว่า เธอไม่ใช่แค่คนเปลี่ยนบริษัทเธอเปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อคำว่าอำนาจเธอแสดงให้เห็นว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากตำแหน่งแต่มาจากความกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่ไม่มีใครกล้าทำหลังจบคำปราศัยบนหน้าจอใหญ่ด้านหลังปรากฏภาพของวารินในเครื่องแบบแม่บ้านธรรมดาถือไม้ถูพื้นในมือแต่ยืนหลังตรงสายตามั่นคงเหมือนแม่ทัพคนหนึ่งที่เพิ่งประกาศอิสรภาพให้กับกองทัพของตน เสียงปรบมือกึกก้องสะท้อนก้องไปทั่วห้องประชุมใหญ่และเดินทางไกลไปถึงหัวใจของใครอีกหลายคนที่กำลังถูกมองข้ามอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่มีใครต้องพูดซ้ำว่าเธอคือใครไม่มีอนุสาวรีย์ไม่มีรางวัลใหญ่มีเพียงเรื่องเล่าเล็กๆที่กระซิบต่อกันไปทั่วเมืองเรื่องของแม่บ้านคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกหัวเราะเยาะก่อนจะยืนขึ้นและปลด CEO ออกจากตำแหน่งกลางห้องประชุมด้วยมือของคนที่ไม่มีใครคิดว่าจะมีสิทธิ์แม้แต่จะเคาะประตูห้องนั้น และเธอก็ทำมันอย่างสง่างามจนทุกคนต้องนิ่งเงียบและมองใหม่อีกครั้งว่า พลังที่แท้จริง แท้จริงแล้วซ่อนอยู่ในที่ที่เงียบที่สุดเสมอ